สองนาทีครับสองนาทีได้เวลาจอดครับ
ใจโลเลอยากทำยังไงดวงใจของฉันและก็พลันว่ามีเฮ้ เฮ้ จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเลไม่กล้าขึ้นทะเลไปลอยทะเลของเราเธอนั้นจะจมทะเลเธอนั้นจะจมทะเลถ้าเธอตัวฉันก็คงสิ้นหวังและก็คงจบเฮ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมอง one two three go โยกไปกันสวยโยกไป อย่าอย่าเด้ออย่า เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามที่เธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อให้เรามันดูไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหากแล้วกลัวเธอทำเป็น missed call จากไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมาบอกหักยังพออารมณ์เจาเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด่าชาใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักยังพออารมณ์เจาเธอยิ้มแก้ม
เป็นปิดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ๆครับ
เท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่
เวียดพีนะจะเด้อเวียดพีเด้อ
อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด่า
โอ้โหดีดมาแบบสวยๆสามสองเก้านะครับโอ้โห
ขึ้นมา
ลูกหลักผู้ใดเนาะในบ้านนี่ลูกหลักผู้ใดเนาะ
มันลง
สามสองเก้านะครับสองลางจอดมาที่เก้าหกครับ โอ้โหดีดมาสวยเกิน
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำ
สวยๆครับเออถือว่าดีดมาได้สวยนะครับ
อะไร
สามบนสามสองเก้านะครับสองล่างจอดมาที่เก้าหกครับสำหรับเวียดพีครับ
ก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา